เหมาะเจาะมาก นะฮะ ก็เนี่ยครับถ้าเป็นหมาแบบนะครับ ถ้าเราตีขึ้นฝั่งได้ครับเราลองตีขึ้นฝั่งก่อนนะเพราะว่า เราลองลากลงให้เนียนๆนะครับ ปลามันจะกัดตอนที่เราลากลงครับบางทีนะ ประจำครับผมประจำเลย เมนแท้นะครับ ตีไปไกลก่อน ขอลองริมนี้ก่อนนะครับ ติดปลาครับ อุ้ยรุด สายมันพาดกิ่งไม้อะ เฮ้ยกัดอีกแล้ว กัดใกล้ๆนะ เนี่ยมันกินมันมีบางตัวตามมาโฉบไปใกล้ครับ ไม่เป็นไร หลุดไปได้หนึ่งตัว หาตัวแก้มือก่อนนะ กัดใช่ไหม ยกคันวัดเลยรู้ว่ามันอยู่นะครับแก้ตัวนะครับนี่ครับ สำเร็จสำเร็จ หลุดไปเฮ้ยหลุดอีกแล้วโอ้โหสะบัดจนหลุด แม่เจ้าเกือบไปอีกแล้วครับผม ไม่ผิดหวัง คือจะบอกอีกก่อนอีกอย่างคือบางทีปลามันติด คือเหยื่อตัวเนี้ยบางทีมัน ติดมันก็ติดอยู่ครับบางทีมันติดมันก็บางทีมันก็มีหลุดนะครับ บางคนแบบซื้อไปแบบว่า ปลาดิ้นหลุดดิ้นหลุดครับก็คือ จะให้ผมแก้ก็น้ำต้องวิดแรงนะครับวิดแรงหน่อยแล้วก็อีกอย่างคือ มันแล้วแต่จังหวะการสะบัดของตัวเบ็ดครับบางทีมันสะบัดไปเข้าส่วนที่มันไม่แข็งครับบางทีมันก็หลุดครับปกติครับผม แต่ถ้าผมแนะนำนะ ถ้าตัวไหนซื้อไปแล้วยางมันแข็งจัดครับงัดตัวเบ็ดขึ้นหน่อยครับให้มันแบบ พอดีกับยางครับ ก็จะได้ดีก็จะวัดตัดปลาติดดีกว่าเดิมครับผม คือและอย่างที่ผม อันนี้งานที่ผมส่งไปครับคือผมคัดทุกตัวนะครับผมนั่งเช็คทุกตัวเลยเพราะว่า ต้องเช็คแบบละเอียดละเอียดนะครับเพราะว่างานเนี่ยครับคือ ไม่อยากให้มีตัวเสียหลุดไปครับตัวที่มันแบบ อะไรอะ สภาพยางไม่เบี้ยวๆอะไรเงี้ยครับก็ผมพยายามคัดสุดๆเลยครับทุกตัวครับเช็คตัวครับนี่ครับเม่นแคระครับก็อันนี้ก็จะค่อยดึงออกมาก็ได้ใช้ได้เหมือนเดิมครับ โอเคครับผม ใช้แล้วจะได้ปลา <laughs> สุดยอดครับผม มีการยาวๆนะ คือ ดูจากสภาพหมายครับมันกัด เหมือนปลามันตื่นน้ำฝนครับฝนมันตกหยุดไปนะ ก็ ผมจะลองตีย้ำน้ำนะครับ คือ จะดูดิจะโดนสักกี่ตัวหมายนี้ แล้วก็หมายมันค่อนข้างที่จะรกด้วยอ่ะ เดี๋ยวเนี่ยไป อุ้ยหลุด เฮ้ยหลุดไหม หลุดไหม ไม่หลุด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 เดี๋ยวจะหลุดจะหลุดแล้วจะหลุดมันจะหลุดแล้ว <laughs> ติดง่ามอยู่ เกือบไปครับ ดีนะมันไม่หลุด <laughs> ดีนะมันติดส่วนที่แข็งนะครับก็โชคดีไปครับผม โห เนี่ย โอกาสที่มันจะหลุดค่อนข้างที่จะสูงครับถ้าเจออาการที่มันแบบ สายมันไปพันกิ่งไม้แล้วมันแน่นๆครับปลามันสะบัดแล้วมันปากมันฉีกได้นะครับ แต่ตัวนี้ไม่หลุด <laughs> ไถสวยนะถ้าหลุดไปนี่เสียดายแย่เลย ครับเมนแค่ครับ ปลากัดค่อนข้างที่จะระแวงครับก็ ถ้าเจอหมาที่มันกัดแบบเนี้ยกัดแล้ววิ่งกัดแล้วคล้ายๆครับ แนะนำนะครับถ้ารู้ว่ามันอยู่รีบวัดนะ ไม่เน้นสงสารครับผมที่เหยื่อตัวมันเล็กครับมันกัดไปก็มิดแล้วครับเนี่ยเม่นแคะนะครับ ก็ คือถ้าเหยื่อในปากผมบอกนะครับเดี๋ยวว่าโอกาสตึงมือสูงมาก นอกจากสะบัดคายครับเนี่ย โอเครู้เรื่องครับเม่นแคะครับผม ไม่ทำให้ผิดหวังครับผมก็ เป็นเหยื่อตัวค่อนข้างที่จะเล็กสุดๆเลย นะ แต่ว่ารู้สึกว่า ถ้าวิ่งมาเหยื่อนะเหยื่อตัวนะครับมัน จังหวะวิ่งครับบางทีมัน อะไรอ่ะ มันมาแบบผิว มันมากึ่งๆมุดน้ำครับมันทำให้ปลาแบบกัดง่ายครับผมลองสัมผัสมันนะ ถูกใจปลาครับผมถูกใจผมด้วย โอเคครับผม เม่นแคะ ไม่ผิดหวังครับผมสุดยอดครับ